รถคันนี้พี่น้อง FC ว่าเป็นสีขาวหรือว่าสีเขียว พี่น้องคอมเมนต์บอกข่อยจักเทือเนี่ยนะครับ สีอะไร
สีเขียว
เสียวจริงเหรอทำไมพี่มองเป็นสีขาววะ
รถอยู่นี่ค่ะ
อ๋อรถอยู่นี่อ๋อ อันนี้คน
อันนี้คนค่ะ
อันนี้รถนะ
อันนี้
รถสี
รถสีเขียว
ส่งไหน
ส่งกรุงเทพมหานคร
แม่ยายเสี่ยยะขายเองแม่ยายของเสี่ยยะก็คือแม่ของน้องไนท์นะครับพี่น้อง FC จ๋าเตรียมตัวไวๆนี้เราจะมีพิธีกินดองนะครับผมรู้อย่างไหมกินดอง
ไม่รู้จักค่ะ
เอ้าพวกกินของคาวของหวานไงกินงานดองไง
งานดอง งานดอง
งงกันดิ ทีนี้กินดองหูจักมาจ้าพี่น้องจ๋าพาลูกเปิดประตูนี้ ดูอันนี้
บานไหน
ดูทุกบานนั่นแหละ
ดูทุกบาน
นะ เวลาเราจะจีบอะไรเราก็ต้องดูให้ละเอียดก่อนเราจะซื้อรถซื้อเรือเราก็ต้องดูละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ 50,000 โลนะครับภายในสวยจีบ
นี่ สวย
จำได้ว่าวันนั้น วันอาทิตย์เนาะอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกค้ามาจากปทุมธานีเอ้ยไม่ใช่บางบัวทองถูกแล้วบางบัวทองอยู่ปทุมธานี ไม่เขาอยู่บางบัวทอง
ไม่เถียงให้เสร็จก่อน
เสี่ยยะเป็นคนมาคุยกับลูกค้าเองวันนั้นเพราะว่ามาช่วยแม่ยายขายตอนนี้แรกลูกค้าไม่ยอมเลยลูกค้าจะเอาสีเขียวคันนั้นน่ะเห็นจอดอยู่มันมีเขียวหนึ่งเขียวอ่อน
ใช่ค่ะเขียวอ่อน
กับเขียวแก่ก็เลยคุยกันก็เลยเชียร์มาเอาคันนี้คันนี้ตั้งราคาขายอยู่เท่าไหร่เอาป้ายราคามา
270,000
เดี๋ยว FC ไม่เชื่อ เราน่ะมันคนจริงอยู่แล้วระวังกระโปรงด้วยนะ ขาวจั๊วเลยรถอะไรมันขาวขนาดนี้ เห็นไหมนี่ตั้งอยู่ 270,000นะครับหน้าร้านตั้งอยู่ 270,000แต่ว่าเขาผิดหวังจากคันนั้นมาเราก็เลยลดเขาให้เขา
เหลือ 250,000
เหลือ 250,000นะครับพร้อมส่งมอบบางบัวทองส่งวันไหน
ส่งวันพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาป้ายคืนเขาเดี๋ยวเขาจะว่าเราบอกแม่มาเก็บป้ายด้วยนะ
โอเคค่ะ
มาดูรอบคันต่อนะครับแม็กหล่อๆยางสวยๆมาดูห้องเครื่องสวยงามนะนี่เลย
ใหม่เก็บ
ลูกค้าขอให้ใส่อันนี้ให้ใหม่ใช่ไหมเขาเรียกอะไร
ใช่ค่ะ กอง
กองนะครับผมทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะครับรถสีขาวสวยๆแบบนี้
รถสีเขียว
อ๋อสีเขียว ลืมอีกแล้วสีเขียวสวยๆนะครับดูรอบคันแล้วอันนี้แถมให้ลูกค้าด้วยเหรอ
อ๋อเขาน่าจะเอามาเช็ดรถค่ะ
อ๋อมาเช็ดรถนะครับผมพร้อมส่งมอบบางบัวทองนะครับเหลือรถกับสีอยู่ประมาณอีก 4-5 คันนะใครสนใจราคาดีแท้แน่นอนราคาคุ้มด้วยแล้วท่านจะได้รถสีขาวรถสวยๆไปใช้งานนะครับผมนะเอาฝากน้องไนท์ไว้นะครับผมส่งมอบพรุ่งนี้นะที่บางบัวทองนะครับผมปิดสโลแกนเราหน่อย
ใช่ รถสี น้องไนท์รถสวยคนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ